ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายนครับผม2566ไปหาเห็ดกันนี้แล้วครับจากเมื่อกี้นี้ที่เอาไปไว้แล้วบ้านแล้ว2หมู่ครับผมน่าได้2 โลกว่าๆแต่เป็นเห็ดบานครับผมหัวหลุดหมดเลยฝนมันตกครับผมเมื่อเย็น ถ้าเข้ามาเย็นนี่สวยเลยไปเดี๋ยวเดินหากันเลยครับ <laughs> เอาละครับดู หมู่ยังใหญ่ครับผม หมุนขาวจั๊วขึ้นไปนู่น จะเป็นเห็ดโคนดอกกลางครับผม นี่ กำลังบานแทงดินก็มีนู่น การขาวๆนู่นนู่นนู่น นู่นโอ้หมูใหญ่จัดเลยครับโคกนี้เดี๋ยวจิ้มกันเลยครับผม อาจจะถ่ายให้ไม่หมดครับผม เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ตอนจิ้มอาจจะเห็นได้ไม่เยอะครับผมเพราะว่า มัน มืดและแบตกล้องจะหมดแล้ว เอางี้ ไอผม นี่ครับ เห็ด กาวขาวข้างในไหม เต็มเลยเนาะ เต็มเลยนู่นไหนนู้นก็มี โอ้หมูยังใหญ่ครับผมหมู แต่มันเป็นดอกกลางครับผมเอาเดี๋ยวไล่จิ้มเลยครับเสียเวลา เดี๋ยวต้องเตรียมถุงครับ มันเป็นเห็ดดอกกลางครับผม นี่ครับจิ้มเสร็จแล้วครับผมนี่บานอันนี้เห็ดตูมครับผม มันจะเละๆนะครับเห็ดมันเป็นเห็ดดอกเล็กครับผมมีอีกหลุมหนึ่งไม่ได้จิ้ม ไปเดี๋ยวจิ้มครับ นี่ครับจิ้มไม่หมดครับผม อันนี้น่าจะอีกโคกหนึ่งนี่ลามมานี่แล้วก็ นู่นครับนู่นเห็นอยู่ไกลๆนู่นบานอยู่ไกลๆนู่นครับ หมู่เดียวกันแหละน่าจะหมู่เดียวกันครับมันขึ้นกว้างผมเดี๋ยวไล่จิ้มเลยครับนี่ เดินไม่ต้องนานครับผมเจออีก2 ดอก ตัดหัวเห็ดครับผมนี่ แต่ว่ามันยังไม่โต อีกเลย รอดูตอนเช้าทีเดียว กว่าจะมาเจอเห็ดครับผม เดินเอาเมื่อยเลย นี่ ไม่เยอะครับเป็นเห็ดดอกเล็กอีกแล้วครับ เต็มไปหมดเลยเหมือนจะ หัวหลุดไปแล้วครับ เสียดายเห็ดว่ะ เห็ดจะหัวหลุดครับผม เดี๋ยวเราจิ้มกันครับ มันโดนฝนครับผม หนอนกินบ่ โอ้ หนอนกินหมดแล้วครับ โอ้หัวหลุดหมดเห็ด เละ นี่ครับสรุปผลงานเห็ดครับผม ได้ผม สักโลกว่า2 โลครับผม โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ